คู่ที่ 5 ป้าตือและพี่หนวด ต้องบอกเลยว่า TikTok สื่อรักทำให้น้องลูกตือได้เจอกับพี่หนวดผู้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต เป็นสีสันความสดใสพากันไปทำอะไรที่สนุกสนานจนลืมอายุไปเลย เวลาป้าตืออยู่กับพี่หนวดก็ดู happy ตัวเล็กตัวน้อยให้พี่หนวดคอยปกป้องตลอด แม้รักจะไม่มีคำนิยาม แต่ป้าตือก็พูดแล้วว่าพี่หนวดเป็นผู้ชายที่สวรรค์ส่งมาให้คำตอบตะโกนไปอีกจ้า แถมป้าตือก็ยังควงพี่หนวดออกงานคู่ ก็ให้ภาพเล่าเรื่องไปเลยสิคะ คู่ที่ 4 เอ็มและเอื้อ คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานกว่า 13 ปีแล้วหวานไม่ตามกระแสแต่รักไม่มีออม เพราะทั้งสองยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาเสิร์ฟโซเชียลอยู่บ่อยๆ เอื้อทำอาหารเก่งดีกรีมาสเตอร์เชฟทำกับข้าวให้เอ็มกินตลอดพิเศษทุกวัน ล่าสุดพี่ๆสื่อถามเอ็มว่าทำไมถึงหันไปส่งประกวดนางงาม เอ็มก็บอกเลยว่าเป็นความชอบของเอื้อหวานใจ
ไม่ได้ชอบเลย แฟนชอบ เป็นคนตามใจแฟนด้วยค่ะ
ส่วนเอ็มเป็นคนตามใจแฟน เอื้อชอบอะไรเอ็ม